สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่จุดชมวิวผาคิงคองนะครับผม ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งครับของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็มีทะเลหมอกด้วยครับโอ้บรรยากาศสุดยอดมากครับ หลังจากที่มีฝนตกเมื่อคืนครับผมณตอนนี้ก็หมอกทั้งอำเภอเลยครับผม รัศมีในการขับรถนี่ไม่เกิน 10 เมตรครับ ต้องเปิดไฟขับตลอดครับผม ไปครับเดี๋ยวจะพาไปชมทะเลหมอกกัน นี่ครับจุดนี้คือจุดชมพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านโน้นนะครับ หลังยอดเขา แต่วันนี้คงไม่เจอครับ เพราะว่า หมอก หนามาก เนี่ยครับทำไมถึงเรียกว่าผาคิงคอง ก็มาดูหน้าคิงคองสิครับทุกคน ตรงนั้นครับ เจ้าคิงคองนอนอยู่ตรงนั้น ลักษณะคล้ายคิงคองนะครับผม ซึ่งผาคิงคองผมก็เป็นคนตั้งชื่อให้มันเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์คครับ สกายวอล์คไม้ไผ่ เป็นจุดชมทะเลหมอก ตอนนี้หมอกก็เคลื่อนออกไปเกือบหมดแล้วครับ ตอนมานี่โอ้โหมองไม่เห็นทางเลย ทีแรกจะขึ้นไปบนวัดภูไผ่ตรงโน้นครับยอดเขาตรงนู้น แต่ว่าเขาปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ ถ้าขึ้นไปจุดโน้นจะเห็นทะเลหมอก ทั่วทั้งภูเขาเลยครับผม เพราะว่ามันอยู่ที่สูง สูงที่สุดแล้วครับของอำเภอน้ำหนาว จุดชมวิววัดภูไผ่ ชมทะเลหมอกที่สวยที่สุด จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์ โรคระบาดโควิด -19 ครับ ก็อย่าเพิ่งมาเที่ยวกันเลยครับเที่ยวภายในจังหวัดของตัวเองไปก่อนก็แล้วกันช่วงนี้ เซฟตัวเองให้มากที่สุดครับ ดูครับดูเจ้าคิงคอง นอนอยู่ตรงนี้ครับ โอ้บรรยากาศมันสดชื่นจริงๆครับตอนนี้ บันเทิงปอดจริงๆครับสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป คุณผู้ชมเคยเห็นต้นอันนี้ไหมครับ ไม่รู้ว่าที่บ้านคุณผู้ชมเรียกว่าอะไรครับ แต่ที่นี่เขาเรียกกระเช้าสีดา ลักษณะจะเหมือนเขากวางนะครับ เป็นกระเช้า สวยนะครับต้นนี้ กระเช้าสีดา อยู่ด้านนี้อีกหนึ่งต้น ต้นนี้จะต้นใหญ่หน่อย ป่าก็เขียวชอุ่มครับผม ปีนี้ฝนดีมาก ฝนไม่ทิ้งช่วงเลยครับ หน้าแล้งก็ตกตลอดปีนี้ มีช่วงที่ใบไม้ได้ผลิใบนิดเดียว จากนั้นก็ฝนตกกระหน่ำมาตลอดนะครับ ป่านี่เขียวชอุ่มตลอดทั้งปีเลยปีนี้ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟป่าเขาควบคุมได้ดีด้วย สำหรับเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ไม่เจอไฟไหม้เลยนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวปีนี้ พอมาถึงฤดูฝนนะครับ โอ้โห ต้นไม้นี่สุดยอดจริงๆ เขียวขจีไปทั้งป่าเลย เอาละครับ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาดื่มด่ำกับบรรยากาศเต็มคละคลุ้งไปด้วยทะเลหมอกกันเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ